กินอะไรลูก ทาโร่ อยากกินทาโร่ อ่าอ่าอ่าอยากกินทาโร่ อ่าอ่าใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าอย่าลูกใจเย็นอย่าอย่าอย่าอ่ะอร่อยไหมลูกอร่อยไหม เงบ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  ไม่วันนี้ไม่ร้องอร่อยเลยอร่อยอร่อย อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหม อ่า อร่อยไหมอร่อยไหม อร่อยไหมอุ้ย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 นั่นขโมยขโมยขโมย อร่อยไหมลูกอร่อยไหม อร่อยไหมลูก โอ้ยย่อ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 ยพอแล้วพอแล้วอย่าขโมยอย่าขโมยมามามาย่อยไหมอ่ะย่อยไหม อืม ขโมยขโมยอ่าเดี๋ยวแม่หยิบให้แม่หยิบ อ่ะเดี๋ยวหยิบให้หยิบให้โอ้อ่ะอ่ะอ่ะนี่ ย่อยย่อยย่อย ย่อยไหมลูก หืม ย่อยไหม ย่อย